โอเคปั้นผมแค่กลับไม่ผิดเลย
ก็กระโดดมาสิกระโดดมาสิลูก กลัวเหรอ ไหนมาหยอกกันนะกันกันนะกันไอ้ ดึง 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 นี่หอมต้นหอม ต้นหอมต้นหอม ต้นหอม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 ติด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  ก็ลงมาสิลูกอ่ะลงมาแล้วเป็นไง อ่ะลงมาแล้วดีไหมดีไหม อะไรของหนู อะไรลูก อ้าวอ้าวอ้าวมุดไปอะไรตรงนั้นวะ หืม หืม หืมนนดูพี่เต้าหู้อยู่หน้าบ้าน เต้าหู้ยืนอยู่ท่านี้ตั้งแต่มาถึงแล้วลูก หอมจะอยู่นอกบ้านหรือจะอยู่ในบ้านลูก เดี๋ยวป้าจะไปทำงานแล้วนะ ป้าต้องไปทำงานแล้วนะลูก อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยติดมือเขา อะไรวะ มาจากไหนวะเนี่ย อะไรวะ เอาที่ขึ้นน่ะขึ้นได้ที่ลงอะลงไม่ได้ โอ้ยหมาขี้ร้าย ก็ตะกี้หนูลงได้หนูขึ้นไปได้แล้วมันนี่ลูก